คนมีญาณหมายถึง ญาณหยั่งรู้ เช่น รู้อดีต รู้อนาคต รู้ความเป็นไปในทางลึกลับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้มีบุญมาเกิด ผู้มีญาณหยั่งรู้ มีสัมผัสที่ 6 ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เรื่องราวของคนมีญาณ คนมีญาณนั้นจะเกิดได้มาจาก3ส่วนนั่นก็คือ 1. มีบุญเก่า เคยฝึกฝนทางสมาธิมาจากอดีตชาติที่ผ่านมา พอเกิดในชาตินี้ แม้ไม่เคยฝึกสมาธิ ก็สามารถมีญาณหยั่งรู้ได้ คนพวกนี้ ถ้าเขามีจิตสงบ ไม่มีความวุ่นวายมากในชีวิตช่วงไหน เขาจะสามารถทราบเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ ฝันเห็นบ้าง มีนิมิตบ้าง หรือเกิดลางสังหรณ์บางประการ เกี่ยวกับตัวเขาหรือรอบข้างให้เขาทราบได้ ยกตัวอย่างเช่น ฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ฝันทราบเหตุการณ์ในสถานที่เดิมในยุคก่อนของสถานที่นั้นๆ ทราบได้ว่ามีใครอยู่บ้าง มีของสิ่งไหนวางไว้ตรงไหน จุดไหนบ้าง เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง คนเหล่านี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Sixth Sense หรือสัมผัสที่ 6 2. คนมีเทพคุ้มครองรักษา หรือคนมีองค์ คนเหล่านี้จะทราบเหตุการณ์ต่างๆได้มากประการ แล้วแต่เทพที่รักษาเขาจะมานิมิตสั่งสอน หรือดลจิตดลใจให้เป็นไป ส่วนมากคนเหล่านี้จะได้มาเป็นหมอดูหรือหมอพยากรณ์เพื่อช่วยเหลือคน บางทีก็เข้าทรงไปเลยก็มี หรือบางคนก็แค่ทางผ่านญาณของเทพเทวาให้หยั่งรู้ หรือบางครั้งก็แค่เพียงอธิษฐานขอ คำตอบก็จะผุดขึ้นมาที่จิตของเขาคนนั้นทันที บุคคลที่มีเทพคุ้มครองโดยมาก จะเป็นบุคคลที่เคยทำบุญกุศลมามาก จากอดีตชาติ หรือไม่ก็เคยมีเหตุการณ์บางอย่างเกี่ยวเนื่องกับเทพเทวาองค์นั้นๆ อีกประการหนึ่ง คนที่มุ่งเอาแต่ทำความดีมากๆจนบารมีแก่กล้าในชาตินี้ เทพเทวาจะรักษาเอง และจะติดตามไปเรื่อยๆ และจะส่งสัญญาณลงมาช่วย โดยที่บุคคลนั้นไม่มีญาณเอง แต่เทพเทวาส่งมาช่วย จะมีญาณพิเศษเกิดขึ้นได้ 3. คนที่ฝึกสมาธิมากๆ อันได้แก่พระสงฆ์หรือแม่ชีบางรูป หรือคนบางคนที่นั่งสมาธิมากๆ จนสามารถบรรลุสมาธิถึงขั้นที่สามารถหยั่งรู้ได้ บุคคลทั้งสามประเภทดังที่กล่าวมานี้ที่มีญาณเรียกว่าบุคคลมีญาณ ส่วนมากหากไม่ได้บวช คนมีญาณมักจะได้เป็นหมอดู แม้จะตั้งใจดูหรือไม่ตั้งใจดูก็ตาม จะมีญาณ ซึ่งบางเรื่องเขาสามารถพูดได้ ยังกับว่าไปเห็นจริงๆ บางทีบางครั้งก็สามารถพูดออกมาเลย เหมือนไม่ได้พูดกับเรา แต่มันก็ตรงเกี่ยวข้องกับเราทุกอย่าง ญาณของคนธรรมดานั้นใช้ได้เต็มที่ ไม่ว่าจะได้มากได้น้อยขนาดไหนก็ตาม ใช้ได้ แต่ถ้านักบวชเช่นพระสงฆ์หรือแม่ชี ก็ไม่ควรให้ใครรู้มาก ถึงทำได้จริง แต่ถ้าใช้มากๆ เปิดเผยมากๆ สุดท้ายอาจจะหลงทางได้ พระพุทธเจ้า พระองค์เคยตรัสเตือนเรื่องอย่าหลงในญาณ เพราะเรื่องของญาณนั้นเป็นเพียงฤทธิ์ มันเป็นเพียงสมาธิเครื่องมือชนิดหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องของปัญญาที่จะหลุดพ้นจากกิเลส ความแม่นยำของการดูดวง ความพิสดารจากการที่ท่านช่วยคน แล้วที่ได้ผลจริง แต่ทำไปนานๆ ท่านก็จะหลงทางไปเลย จนหลงลืมไปว่าตัวเองบวชเพื่อพ้นทุกข์ บุคคลมีญาณ ถ้าญาณสูงมากๆ ท่านจะไม่ถือตัวถือตน มักจะเป็นคนธรรมดา จนคนเราธรรมดามองไม่ออกบอกไม่ถูก แต่ในทางกลับกัน ผู้มีญาณพอเห็นแค่ต่ำๆ แต่ยังรู้ได้บ้าง พวกนี้มักอวดตน และหลงติดในลาภยศสักการะ จากสานุศิษย์ มักจะโอ้อวดถือตนมาก เหยียบย่ำคนอื่นทางวาจาเสมอๆ ปรามาสลบหลู่คนอื่นเสมอ หมอดูทุกคนนั้นล้วนมีญาณแฝงบางส่วนในตนเองเสมอ บางทีก็มาจากเทพเทวาหรือญาณของตัวเอง แต่หมอดูทุกคนจะได้มาแค่บางส่วน ไม่ได้มาทั้งหมด จะดูแม่นยำในบางเรื่อง หมอดูทุกคนจะแม่นยำและถนัดต่างกันในบางเรื่อง ไม่มีใครได้มาครบทุกเรื่อง ถ้าพลังงานแฝงมากที่แม่นยำมากที่สุดนั้น โดยส่วนมากมักจะตาเนื้อบอดไต แต่ตาในขาวจะแม่นยำมากๆ ญาณหยั่งรู้ถ้าใช้เป็นก็จะเกิดประโยชน์ แต่ถ้าหลงไหลไปกับมันจนเกินไป ก็จะหลงทางธรรม อันนี้มันก็สุดแล้วแต่บุญกรรมของใคร จะมีกรรมอันไม่ดีอันใดมาดลใจให้หลงทาง ถ้าจะบวชละทางโลก ถึงมีญาณก็อย่าให้ใครรู้มาก จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม อย่าให้มันเป็นสาเหตุมาจากญาณเลย ของทุกอย่างใช้เป็นก็มีประโยชน์ ใช้ไม่เป็นก็เกิดโทษได้เสมอ ทุกคนมีญาณหยั่งรู้ในตัวตนทุกคน เพียงแต่ไม่รู้วิธีเปิดมันออกมาใช้ พระพุทธองค์ได้สอนวิธีการเปิดญาณมาใช้ก็คือ สมาธิ สมถะ วิปัสสนา ภาวนากรรมฐาน สิ่งเหล่านี้คือจุดสำคัญที่พระพุทธองค์ต้องการที่จะบอกด้วยจิตบริสุทธิ์ ที่จะทำให้เชื่อมถึงพระองค์ได้ง่ายมาก มนุษย์สามารถหลุดพ้นได้มรรคผลนิพพานได้ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนได้เป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ พระอริยบุคคลทุกองค์ สามารถเห็นพระนิพพานเป็นที่อยู่ในตัวได้อย่างชัดเจน และเฉพาะพระอรหันต์เท่านั้นที่จะเข้าไปเสวยสุขอยู่ในนิพพาน ได้หลังจากดับขันธ์ ใช้วิธีเดียวเท่านั้นคือการปฏิบัติธรรมด้วยการเจริญสมถกรรม วิปัสสนากรรมฐาน หรือเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียวล้วนๆ แต่หนทางการสร้างบารมีต้องมีเทพเทวดาคุ้มครอง ไม่เช่นนั้นหมู่มารจะแทรกได้ เป็นเรื่องเกินที่จะใช้อิทธิฤทธิ์ความมหัศจรรย์กันทุกคน และมนุษย์เกิดมาพร้อมกับความเชื่อความศรัทธา ได้รับการปลูกฝังจิตใต้สำนึก วิธีสังเกตผู้มีญาณหยั่งรู้ ผู้มีฤทธิ์ผู้มีอภิญญามากๆ ครูบาอาจารย์ท่านบอกวิธีปฏิบัติมาดังนี้ ทำไมไม่มีญาณเหมือนคนอื่นเขาบ้าง หลายคนบ่นท้อใจ ปฏิบัติมาตั้งนานไม่เห็นมีตาทิพย์หูทิพย์เหมือนคนอื่นเขาบ้างเลย หรือว่าเราไม่มีวาสนาจริงๆ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่า การที่จะได้ญาณหยั่งรู้ต่างๆนี้ เป็นเพียงเครื่องมือและผลพลอยได้เพื่อนำไปสู่เป้าหมายของการปฏิบัติธรรมจริงๆ คือเพื่อให้เราได้กลับมามีสติ รู้สึกตัว เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตมากขึ้น และเป้าหมายสูงสุดเพื่อการละกิเลสตัณหาในตัว เพื่อเข้าสู่นิพพาน แล้วทำไมบางคนถึงมีญาณ บางคนไม่มีญาณ ขึ้นอยู่กับว่าเขาฝึกมาอย่างไร มีจุดประสงค์อย่างไร หลายๆคนได้ญาณไวกว่าคนอื่นๆนั้น เพราะเขาฝึกมานานแล้ว หรือเป็นของเก่าที่ติดตัวมา ของเก่าที่ว่าคือการฝึกไว้ตั้งแต่สมัยอดีตชาติ ส่วนคนที่ไม่มีเป็นไปได้3ทางคือ 1. เพิ่งมาฝึกใหม่ๆ 2. ไม่ได้มีเจตนาฝึกเพื่อให้ได้ญาณหยั่งรู้ 3. ครูหรือเทวดาประจำตัวไม่อนุญาตหรือปิดไว้ ในที่นี้เราลองมาดูข้อที่3กัน พูดถึงครูบาอาจารย์ของเราที่เป็นเทพดูแลเรา ท่านหยั่งรู้ภายในจิตเราได้ว่าระดับของเรานั้นถึงระดับไหน ซึ่งบางคนกิเลสยังหนาอยู่ ถ้าได้ญาณหยั่งรู้ไปอาจจะใช้ไปในทางที่ผิดๆได้ ตัวอย่างบางคนอยากได้ญาณเพราะอยากรู้หวยล่วงหน้าว่าจะออกอะไร แบบนี้เป็นเจตนาที่แฝงไปด้วยความโลภ เช่นนี้ย่อมยากที่จะได้ญาณ จะบอกว่าการที่เรานั่งสมาธิถึงขั้นระดับต่างๆนั้น ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดเลยว่าเราจะบรรลุธรรมได้หรือไม่ ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลย มีเช่นนั้น อุทกดาบส ที่เป็นพระอาจารย์ของเจ้าชายสิทธัตถะคงจะบรรลุธรรมมานานแล้ว การบรรลุธรรมนั้นขึ้นอยู่กับว่าจิตของเราคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้มากเท่าไหร่ นั่นแหละจึงเป็นตัวชี้วัด คำสอนจากครูบาอาจารย์หลวงปู่สิมพุทธาจาโรท่านสอนว่า วิธีสังเกตดูผู้มีฤทธิ์มีอภิญญามากๆท่านว่าให้สังเกตดูตามนี้ณโอกาสนี้เป็นโอกาสอันดีที่ชีวิตของเรามาถึงวันนี้ได้ เพราะว่าชีวิตของคนเรานั้นเป็นของน้อย บางคนก็แตกดับสลายไปก่อนแล้ว แต่ที่เรามีชีวิตมาถึงวันนี้เวลานี้เวลานั่งกรรมฐานภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมนี้ ให้ถือว่าบุญกุศลของเรายังมีอยู่ อย่าได้ประมาท ผู้ใดประมาทซึ่งก็เหมือนคนตาย คือว่าทำอะไรไม่ได้ ผู้ไม่ประมาทคือผู้ที่มีสติอยู่ตั้งใจอยู่ ระลึกอยู่ ในภาวนาในสมาธิในภาวนาของตน การนั่งสมาธินี้ ให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชร การนั่งขัดสมาธิเพชรนี้เป็นเรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยาก ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา แล้วเอาขาขวามาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับบนมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง เมื่อกายเที่ยงตรงนั่งดีแล้วหลับตาดีแล้ว ใจก็ให้เที่ยงตรงคงที่ ไม่ให้จิตใจฟุ้งซ่านไปในอดีตและอนาคต เรื่องของคนอื่นสัตว์อื่นบุคคลอื่น เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล คนเราที่ยังท่องเที่ยวอยู่ในโลกในวัฏสงสารนี้ มันมีอารมณ์ของกิเลสอยู่ในจิตอยู่ในใจของแต่ละบุคคล อารมณ์ของกิเลสอยู่ในจิตใจของแต่ละบุคคล อารมณ์นั้นไม่ใช่อื่นไกลที่ไหน อารมณ์แห่งความโกรธแห่งความโลภที่มีความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด อารมณ์แห่งความหลง นอกจากหลงตัวหลงตน หลงกายหลงจิต หลงหน้าหลงตา หลงชื่อหลงเสียงของตัวเอง แล้วก็ยังหลงไปตามลมๆแรงๆทั่วไปในโลก ความหลงเหล่านี้เพราะความไม่รู้อยู่ ถ้ามาภาวนาพุทโธ พุทโธ ให้จิตใจมารู้อยู่จนรู้แจ้งแทงตลอด ไม่มีอารมณ์ใดที่จะมาทำลายจิตใจของตัวเองได้ จิตใจนั้นก็ได้ชื่อว่ามีความสงบสุขเยือกเย็น มีปัญญา มีญาณอันพิเศษ ละกิเลสราคะ โทสะ โมหะของตนให้หมดไปทั้งสิ้น เมื่อกิเลสนี้ยังมีอยู่ ก็ไม่ให้ประมาท ไม่ให้ถอยความเพียร เพียรพยายามไป ความเพียร ความหมั่น ความขยัน ความไม่ท้อถอยนั้น เป็นหลักปฏิบัติภาวนาที่ว่า ให้ภาวนาพุทโธอยู่เสมอ เพื่อความรู้แจ้งในพุทโธ เพื่อความรู้แจ้งในพระพุทธเจ้า เพื่อความอยู่ในจิตในใจของตนเอง ให้มีที่อยู่ที่อาศัยในใจ คนเราถ้าใจไม่มีที่พึ่ง ใจไม่มีที่หยุดที่อยู่ เหมือนคนไม่มีหลักไม่มีฐาน ไม่มีบ้านเรือนอยู่อาศัยของตัวเอง เวลาแดดออกฝนตกลมพัด มีภัยอันตรายนับไม่ถ้วน ทีนี้ถ้าเรามีที่อาศัยกำบัง อะไรอะไรก็ปลอดภัย เหมือนเรานั่งสมาธิภาวนาอยู่ในถ้ำในผา ในถ้ำผาปล่องอย่างนี้ ลมพัดมาเวลานี้ ถ้าลมแรงก็ไม่เป็นอะไร เราอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ฟ้าจะร้องฝนจะตก เราอยู่ในที่ที่ปลอดภัย อะไรก็ปลอดภัยไปหมด สมาธิภาวนาตั้งอกตั้งใจภาวนา ก็เหมือนกัน เมื่อเรารวมจิตรวมใจ พยายามไม่ให้จิตใจลุ่มหลงมัวเมาไปตามอำนาจกิเลส พยายามหักห้ามใจของตัวเอง จากกิเลสความโกรธ กิเลสความหลง จิตใจย่อมสงบสงัด ย่อมเห็นทุกข์เห็นภัยในโลกในวัฏฏะสงสารได้ เดี๋ยวนี้จิตใจคนเราเมื่อไม่สงบสงัดตั้งมั่นภายใน ก็เห็นว่าโลกมนุษย์นี้มีความสุขความสบาย ได้กินได้นอน สนุกเฮฮาก็ว่าสบาย หารู้ไม่ว่า ความแก่ ความเจ็บ ความไข้ และความตายนั้น มันคอยโอกาสอยู่ ชีวิตของคนเหล่านี้ก็ดูให้ดีที่มันเคลื่อนไหวไปมาอยู่ เดี๋ยวก็นั่ง เวลานี้ก็นั่งสมาธิ นอกเหนือไปจากนั่งสมาธิ มันก็จะลุกไปมาในที่ต่างๆ แล้วภัยอันตรายนั้น ท่านว่ามันรอบด้านอยู่ แต่เราไม่รู้ ความรู้ความไม่พิจารณาในจิตในใจนั้น จิตใจก็จะเพลิดเพลินไปบ้าง อารมณ์ตามความเพลิดเพลิน เราก็จะเสียใจโทมนัส คับแค้นแน่นใจ เพราะไม่ได้ดังจิตดังใจของตนเองหวังไว้ คิดไว้ เรื่องมันก็มีอยู่อย่างนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ลองสำรวจดูนะครับว่าใครมีญาณหรือไม่มีญาณ หรือถ้าหากว่าเรามีญาณ มีผู้คุ้มครองแล้ว ก็ขอให้มันปฏิบัติ ตั้งสมาธิให้ดี มันทำกรรมฐานไว้ จะได้มีญาณที่แข็งแรงนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ กับเรื่องราวของญาณและการสำรวจญาณหรือสัมผัสที่ 6 ผิดพลาดตรงไหนก็ขอให้ทุกท่านช่วยชี้แนะกันด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องอะไรก็สามารถพูดคุยในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ